Tungtung Channel ฝากกดติดตามก่อนไปชมคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง
Tungtung Channel นะคะ
วันนี้นะคะตังตังมีขนม
ค่ะ
อุนจิ แหมจะเอาอุนจิมาฝากเพื่อนๆนะคะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวให้ตังตังลองแกะดูก่อนนะคะว่าอันนี้ที่ได้ก็จะเป็นรสชาติยังไง อันนี้นะคะจะเป็นอุนจิ
แต่ได้ค่ะ
เราจะเอาอุนจิมาแกล้งเพื่อนๆกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้แจกแล้วก็ทดลองกินนะคะอันไหนตังๆลองกินก่อนคนแรกเลย เราจะดูกันนะคะว่าตังๆจะกินได้หรือเปล่า ใช่หรออุนจิที่ไหนเขาจะหอมเล่า
โอ้มาม่ามี3ชั้น
เฮ้ย
ชั้นที่1เป็นสตรอเบอรี่ชั้นที่2เป็นน่าจะเป็นบลูเบอรี่ชั้นที่3น่าจะเป็นโคลา
ใช่หรอ อันไหนลองแกะดูสิ ขนม
แกะอะไรคะแกะแล้วหรือว่าจะกิน
เอ้ยไม่ใช่ ลองกินดูสิ ขนมอุนจิ
โคลาจริงๆค่ะ
หรออร่อยไหม
ขี้หมา
เดี๋ยวเราเอาไปแจกเพื่อนๆกันนะ โอเคไปกันเลย เพื่อนๆ เรามี ว้ายไม่มีใครอยู่ใกล้ต่างๆเลยอะ เด็กๆแม่เหมยมีน้องอื้ออื้อมาแจก <laughs> โอเคอะเด็กๆมายืนเฮ้ยทำไมผมพันกันล่ะ เอ้ยผมพันกันได้อ่ะเด็กๆมาต่อแถวกันเถิดเราจะแจก
แถวเราอยู่ตรงนี้แล้ว
น้องอื้ออื้อ ต้นน้ำกินไหมคะ โอเคตังๆอ่ะ
อร่อยนะมีคนรสโคราชด้วย
ตังๆ ให้เพื่อนๆคนละอันถือเลยค่ะ แจกเพื่อนๆคนละอันไปเลยนะคะอี เอ้ย เด็กๆไหนดูซิใครได้อะไรกันบ้าง
แล้วบอกไม่ชอบไม่กินไปหลายเด็ก
เฮ้ยเด็กๆกินอื้อ
รสโคลาหนูหมดแล้ว
เด็กๆกินอื้อกันเฉยเลยอ่ะเฮ้ย แม่เหมยพูดเล่นนะคะอันนี้มันไม่ใช่อื้อนะคะมันเป็นขนมเยลลี่อุนจิสอดไส้นะคะ
อันนี้เราพูด
อร่อยกันไหมคะเด็กๆได้ไส้กันไหม
ไม่ได้เลยค่ะ
อ้าว แต่ว่าในหน้าซองมันเขียนได้ไส้ด้วยนะเนี่ย
หลอกลวง
โอ้ยหลอกแม่เหมยอ่ะ
หลอกลวง แต่มันมีไส้ใช่หลอกลวงผู้บริโภค
โอ้โหไม่ดีเลยต้องไปฟ้องแล้วเนี่ย
เราจะของเราตึ๊ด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 
ตุ๊ด
ฮัลโหลมานี่เดี๋ยวนี้
เวอร์เวอร์วังนะคะเด็กๆ อร่อยกันไหมคะเดี๋ยววันหลังแม่เหมยเอาขนมมาแจกกันอีกนะคะ
เราจะเอาขี้หมาจริงนะคะ มาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็หยิบแล้วก็หยิบแล้วก็หยิบขึ้นมาให้แม่กินแล้วมันไปแกล้งเพื่อน
เอ้ย โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ Tungtung Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Run.